เห็นไหมครับ
บ้านบ้าวอีสานเนี่ยเนี่ย
โอ้ยขอบคุณหลายๆไอ้พี่ยังมุนยังพูดมันธรรมดาเนี่ยนะนางถาตะไบสองคุ้มอยู่นี่มันนี่ นางถาตะไบสองไหมนางถากันไหม ไปแล้วครับอาลานแล้ว
ง่องงคนบ่ค่อยอยากเบิ่ง
อืม
ช่วงหลังนี่ผมบ่บ่เฮ็ดเลยเด้ยูทูบ ยูทูบขี้คร้าน
เนี่ย
เมื่อย
เห็นได้สัน
ไปเฮ็ดช่องหนึ่งศูนย์แปดเลย
เห็นจอหนึ่งศูนย์แปดอย่างเดียวเลยมั้ยพี่
แม่น เฮ็ดอย่างเดียว เฮ็ด
อืม
เฮ็ดจนกว่าสิฮู้อะว่าได้ไม่ได้ก็อยากรู้เหมือนกัน
อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมพี่
เออ ว่าช่องหนึ่งศูนย์แปดอยากรู้เหมือนกันว่า
โธ่ ร้อยแปดเนี่ยเอาสุยางเลยมั้ยครับ
ครับหนึ่งร้อยแปดนี่แหละ
เนี่ยร้อยแปดอย่างเลย
ร้อยแปดอย่างครับต้องเข้าไปเบิ่งครับโดยเฉพาะคนอีสาน
อืม ผม อืม
ถ้าคนอีสาน
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเต็มหนึ่งได้คุณปู
มี
ฮะ
มี
ผู้เฒ่าเต็มหนึ่งอยู่ศาลากลางบ้าน
นางถาดิ
ครับ
บ้านหนึ่งอ่ะ
ครับ
ผู้เฒ่าเต็มหนึ่งเพราะว่าเขามาสแกนหน้าเด้
อืม โอ
โอ้
เอาเงินเราชนะ
้อัน
มา
เอา
ได้โอกาสให้เจ้าถาเล่นมา
มา สิบหกหมู่บ้านมาหมดเลย เต็มอยู่หันหมดเดี๋ยวนี้
เอาเอาหม่องไหนเฮาสิเอาหม่องไหนเอา
อันไหน
เอาหมอลำไปเล่นไสเอา
เอามาลำก็เล่นหันเลยครับ
หม่องไหน
ก็เล่นมองมองบ้านนั่นล่ะ
กลางบ้าน
อีกหนึ่ง
หม่องสแกน
เพราะว่า
อุปกรณ์ครับ
หน้าน่ะ
แมน
อีกหนึ่งอุปกรณ์ของพี่ปูครับ
โมโมมองสแกนหน้า
อืม
เอาหม่องไหนหม่องศาลา
เออสารา
หม่องหม่อง ศาลผู้ตานี่บ่
แมนครับ
โอ้ยได้เลย
ร้านปูตา
นี่
อบตไปบอกเลยว่าผมเฮ็ดเอามาเองสวน สวนเอลซิงเนี่ย
นี่ส่วนเอลซิงนี่ที่ครับ
สวนเอลซิง
ถ้าผู้ใดบ่ฮู้จักสวนเอลซิงนี่
ที่ว่าเชื่อในโลก YouTube อ่ะ
ไม่เชยในโลกของหมอลำ
เชยโลกมาลำด้วย
เชิญลงหมอลำ
ครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นบ่ได้อยู่เรื่องเรื่อง YouTube เลยเพิ่นบ่ได้สน
แม่นว่าครับ
ไม่ออก YouTube ด้วย
อืม อืมคนนี้ไม่ออก YouTube
ไม่ออกไม่ทำช่อง YouTube ด้วยสวนเอลซิงเนี่ย
อืม
คือไม่สนใจด้วยแล้วคนก็ไปถ่ายเขาเนี่ยเขาถ่ายถ่ายไปรอด
อืมครับ
บ่บ่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจเรื่อง YouTube ไม่ได้สนใจแต่สนใจเรื่องว่ากูจะทำความบันเทิงให้กับคนได้ยังไง
อันนี้เป็นเครื่องสองจังหวะนะครับ ทู่ที่นะครับนี่
แล้ววันนี้ผมก็เลยว่าให้พญสวนนี่
อืม
มาเล่นให้ผู้เฒ่าเบิ้งเราอยากให้ผู้เฒ่าขึ้นฟ้อนไหม
โอ
ตอนแรก้ว่าสิเอาอรวรรณมาก็เลยว่า มือบุญมือบุญดีกว่า อยู่ในโลกของของความบันเทิงอยู่ในโลกของหมอลำตอนนี้
อืม
คือผม ไม่ได้ไม่ได้ว่าทิ้งคนเบิกทางนะแต่ผมนี่ก็ยัง
ครับ
ยังเป็นคนเบิกทางอยู่แต่ทีเนี้ยคนเบิกทางเนี่ย ก็รู้แหละว่าเพื่อนของคนเบิกทางอยากดูอะไรที่มัน
แปลกๆ
เฮ้อเฮ้อ ถามว่าเฮ้อเฮ้อนะมันมันอะไรอ่ะ
<laughs> มันอะไร
โอเค
อ่า
เจ้าสิขึ้นนางน้ำบอนี่
โอ้โหสุดยอดพี่อันนี้
เพิ่นสิขึ้นบินเพิ่นสิขึ้นบิน
เครื่องเป็นเครื่องรถหยังไงเอาบอกฟังนะ
ที่ที่แซดเอ็มครับ
นี่
ที่ แซดเอ็มนะครับ
เจ้าของสถานที่
โอ้
เครื่องที
หน้าเพิ่น
แซด เอ็ม
ขอขอยืม
สวัสดีครับอยู่ของสถานที่ครับ
เคยเห็นหน้าบ่
ขอยืมพื้นที่นะครับ
คนเบิก
วุ้ย
ทาง ที่เช่าพื้นที่
ที่สอบพื้นที่แลนด์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าเคยเห็นบ่
เครื่อง ที แซด เอ็ม นะครับแล้วก็เป็น เขาเอ่นว่า มุมมองใหม่ๆ อีก รูปแบบหนึ่งนี่นะครับนี่ มา จดจัดมนุษย์จดจัดครับ ความแปลกใหม่ที่จะได้เจอต่อไปนี้จะเป็น เขาเอ่นว่า นี่ครับคือช่องใหม่ของพี่ปูคนเบิกทางอันนี้คือช่อง
พี ไอ หนึ่งศูนย์แปดครับเซิงทีวี
พี ไอหนึ่งศูนย์แปด ครับ นี่
เซิงทีวีครับ
เสื่องทีวี
ครับ ไปเบื้องไหนอยู่ไหนนั่นไหนเลยครับจะบ่ค่อยเห็นออกจากหน้าจอดอกเป็นคนอยู่เบื้องหลังเป็นคนเฮ็ด
เป็น เป็นคนเห็น
ครับแต่อยากเบื้องความมวลนี่เบื้องในช่องนี้เลยมวลตลอด
นานสุดยอดครับ พี่น้องได้เห็นครับได้เห็นบรรยากาศของการบิน แล้วก็พร้อมทั้งนี่นะครับเซิ้งทีวีช่องหนึ่งศูนย์แปดครับ จานดำมันป่ะพี่
แม่นครับ
จานดำนะครับ
จานดำ
อ่า
มีจานดำ เซิร์ฟทีวี
เป็น
แห้งแห้งมือนี่นี่
หนึ่งศูนย์แปดครับ
แห้งผู้ใด พี่นนท์ถือไปเงียบดึงดึงไปนะดึงดึงดึงอันผ่าไป
ไหนครับ เอาดึงผ่าม่านมาอ่าโอเคโอเค
แห้งแห้งผู้ใด
นี่
แห้งผู้ใดมือแรกนี่ถ้าผู้ใดอยากออกโทรทัศน์นี่
ให้มา
ให้มาครับ
เออ ในหันก็สิมีผมก็ไปเรียน <laughs> อ่าจะเข้าไปเบิ้งจะเข้าไปเบิ้งบ่ประกล้าศทายดอกไอ้ทายซาเขาอย่างดอก
เออไปไปท่ายได้เลยไปท่ายได้เลยนนท์ บ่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 ผม
น้องนุ่งก็สิไปเล่นซื่อๆไหม
ไปท่ายอัน
สิไปฟ้อนสิไปฟ้อน
ไปฟ้อนน้ำหานะ
เออสิไปฟ้อนสิไปฟ้อน รับรองครับว่ามือแรกนี่
มวน
ความมวลแบบอีสานความมวลแบบเอ่อเขาเรียกว่าสมัยโบราณไหม
แม่นมวนแบบโบราณครับ
เป็นแค้นเตาเดียวแล้วก็เป็นไร่เขาเรียกว่าเป็นไร่ดังเดิมนะครับเป็นไร่ดังเดิมของอีสานบ้านเฮาซึ่งอาจจะไม่มีใครเคยได้เห็นดอกเคยได้ยิน
แล้ว แล้วหมอแคนคนนี้ไม่ได้เล่นให้ใครดูง่ายๆถ้าคุณไม่มีเงินจ้างเป็นหมื่นเขาไม่เล่น
อ๋อครับพี่ โอ้คนนี้เลยใช่ไหมพี่
แม่นครับ
อืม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 
หมอแคนสวนเอลซิง
หมอแค้นสวนเอลซิงครับพี่ปูว่า นี่นะครับ ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ใครจะเบิ่งในเรื่องของวิถีของอีสานในเรื่องของมีหลายอย่างมันบ่พี่ นอกจากเรื่องของอีสานแล้ว
หมอลำเลยครับ หมอลำ
มันมันล้วนเล่นมา
หมอลำล้วนๆเลยครับ
แต่สิมีถึงหมอลำก่อน
หมอลำกลอนประยุกต์
หมอลำ ก่อนประยุกต์
ครับ
ลำมูไม่วะ
มีครับ
ก็สิมีคือกัน
มี
มีทุกลำมีทุกลำ
มีทุกลำครับ
มีถูกลำนะครับ
ไปเบิ่งเลย
ลำก่อนลำมู
ครับ
เออว่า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 พื้นลำมีหลายอย่างนี่เนาะ
แม่นหลายอย่างหลายอย่าง
เออ เขาเอิ้นว่า
ระวังขี่เอาขี่ใส่
มีหลายไร่ไหม
บ่คุณ
เออมีหลายไร่ครับมีหลายไร่นะครับมีหลายไร่นะครับอืมโอเคครับเนี่ยพี่น้องก็จะได้เห็นลายโบราณแล้วมั้ยแต่ว่ามื้อนี้ความสนุกมันจะอยู่ตรงนี้มาที่นี่น้องๆหลายคนในหมู่บ้านนี่พี่เขาถ่าเบิ่งเนี่ย
โอ้ถ้าขึ้นเบิ่งติ
เขาถ่าเบิ่งอ้ายได้เลยนี่มื้อนี้นะ
โอ้ถ้าเบิ่งหยัง
เขาถ่าเบิ่งอันนี้แหละนี่นี่อันแดงๆเนี่ย
โอ้แม่น
อันเซิ้งทีวีนี่แหละเขาถ่าเบิ่งนี่
โอ้เอาสั่นเอา
เออ
เอา
เด็กน้อยมานั่งถ่าแต่บ่ายสอง
ว้า
ได้ยินมาสิมา
โอ้ยจ้ะ
ได้ยินว่าสิมาก็เลยมา
ได้ยินมาสิมา
โอ้ยเป็นว่า
ขี่มามันกินหอตำหุงถ่า
เออ
กินที่เบี้ยมแล้วบ่ได้เผ็ดบ่ <laughs> แล่นจัดเข้าไปบ้านโอ้นี่ครับต้องต้องไล่เบิ่งเสือกเบิ่งสายทุกเส้นเด้
ความปลอดภัยตัว
บ่ธรรมดาเด้ครับ
เคยฝ้าวอยู่ฝ้าวแล้วมันผิดพลาดหลาย
ตรวจเช็คให้เรียบร้อย อืม
เช็คเช็คเบิ่งเช็คเบิ่งทุกเส้น
ครับเช็คทุกทุกอนุ
ต้องเบิ่งทุกอันเลยครับเพราะว่ามันขึ้นไปเทิงฟ้าแล้วมัน
บ่มีไฟซอยได้เด้
มีไผซอยได้เด้นอกจากเจ้าของเอง
วันนี้ถือว่าลมบอด
หมายถึง
มันไม่มีลม
บ่มีลมมันมาเพีย
ครับมันสิแล่นไกลนะ
อ๋อถ้าถ้ามีลมนี่คือเฮาเรียนสวน
แม่น
เรียนสวนลมครับ
เดินสวนลม
อืมบ่แม่นสวนลมเหมือนกรุงเทพเด้
แม่น
<laughs> เรียนสวนลมธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะ <laughs> เตรียมแล้วหมวกกันน็อกต้องพร้อม
ย้อนว่าผู้ชมเด้นี่
ต้องเพื่อผู้ชมนะครับวันนี้มาเบิ่งคุณผู้ถ่ายอยู่ในบ้านก็ถ่าหลายเด้มันธรรมดาเด้นั่งทะเบิ่งอยู่นี่ว่ามันพากันปิดฮอดอันทีวีอยู่ในบ้านติเดี๋ยวนี้นี่ครับอุปกรณ์ที่พี่ปูจะใช้ดูภาพมุมสูงในวันนี้
อ่า หืมสิเบิ่งอยู่บ่
โอ้ยอยากเห็นไหมใช่
โอ้อยากเห็นเอาเดี๋ยวถ่ายให้
อยากเห็นอยากเห็นถ้าเห็นเนี่ยพี่น้องก็สิได้เห็นครับ
การ์ดบ่มีไหม
การบ่มีติพี่
การ์ดนี่มันใช้ได้หน่อย
หน่อยๆก็เอาครับ <laughs> หน่อยก็เอาครับ <laughs> อยากเห็นครับอยากเห็นภาพมุมสูงครับพี่ปูสิวัดเดี๋ยวพี่ปูเราสิถ่ายให้เบิ่งครับเน้นๆในวันนี้โอ้
เอาสิเบิ่งหมอลำหรือสิผ้า
อันพี่น้องก็จะเบิ่งทั้งสองอันนี่เลยนี่ไอ้
เจ้โอ้คือเอามาให้คุ้มแท้วะ
แมน คุ้มเลยเอาไอ้มามันนี่คุ้มเลยเด้มื้อนี้นะ
อืม
คุ้มเลยเด้เอาไอ้มามื้อนี้
โอ้
ได้เบิ่งเทิงหมอลำได้เบิ่งเทิงพารามอเตอร์
พารามอเตอร์บ่
อืม บ่ธรรมดาครับฮะ พี่น้องตามไปครับมื้อนี้
ทงบ้านนี้ใหญ่เดี๋ยวว่าเฮาเฮาเฮาหมอลำเหรียญกลางทงใช่เป็นหยังล่ะเนี่ย
เอาเหรียญกลางทุ่งก็ดีเลยเนาะบรรยากาศอยู่ได้ล่ะพี่
โอ้ยแต่ก่อนก็เล่นกลางทงนี่แหละของเสือเพิ่น
อืม นะครับ
ของพี่เสือ
แม่น
เพิ่นคือบ่มาเหรียญกลางทงอีกเหรอ
มารอบรอบนั้นเล่นกลางทงเสยเหรอ
กลางทุ่งนี่เดี๋ยวพี่ ต้องขยับไปจังหน่อยครับ
เมื่อนั้นบินมาแต่สองห้องไหมหิวนอนไหม
บินมาเพียอย่างนี้เราบ่อยฟังอยู่
หิวนอน
ป้าโทษสนุก
โอ้นอนเข่าหิวนอนเข่าโอ้ตายตายสิฮอดบ่เนาะ
ใส่ใส่เวลาบินจากจากชั่วโมงจากนาทีเหรอพี่
เออชั่วโมง ชั่วโมงยี่สิบนาทีครับสองห้อง
จากสองห้องมาหนีเนาะครับเนาะโอ้สองจากสองห้องมาที่ นาเชือก
ครับ
ว่าปีมันนาเชือกว่าปีครับเลย
ใช้เวลาสองชั่วโมง
ใส่เวลาสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
เก็บออกหมดครับ
หายแล้ววะ ต้องเก็บออกฟด
ที่บอก
ครับ
ห้ามห้ามให้มี
ว่าทุกอย่าง
ห้ามไม่มีครับมันเหียใส่ใบแล้วมันแตกเลย
ห้ามมีพัฒนาการ อื่นๆเดี๋ยวตกใส่ใบอันตรายครับ เดี๋ยวผมทำหน้าที่เป็น ผู้พิทักษ์กุญแจรถครับ <laughs>
ผู้ซอยนักบินก่อน
ผู้ซอยนักบิน เดี๋ยวตำรวจผมจีว่านตัวผมนี่ผู้ซอยนักบินนี่
อืมบินทบาท
<laughs> บินทบาท <laughs> ช่วงนี้ต้องเบิ้งครับอันพี่ปูว่าจังผมนี่ต้องใส่เครื่องเหรอมันเครื่องอันนี้เราก็ต้องเป็นอันบักพันซีซีแล้วว่ะ
ได้ครับ
ได้ดีพี่
ได้ครับ
อันอันจังผมนี่นะ
ได้ครับ น้ำหนักสองร้อยกว่าก็บินได้
ปาดไป ปาด
สองพันกว่าก็บินได้
มาสั่งว่าเถอะ
ครับ
สตาร์ทตึ๊บเอาละบาดนี้พี่น้องครับ
อ่า ได้เลยพี่น้องครับ
ผมก็สิแลน้ำก้นได้ป่ะเนี่ยเบิ่งนะครับเนี่ย ผมสิแลน้ำก้นเลยได้ป่ะเนี่ย ผมบอกแต่ละสิเมียน้อยว่าสิเมียนั่นน้ำก้นครับเขาต้องถอยมาจังหน่อยหนึ่งครับเพื่อ เห็นไหมครับ
ย้อนบ้าวอีสานเนี่ยเนี่ย
โอ้ยขอบคุณหลายๆไอ้เป็นยังมุนยังคุ้นเนี่ยมันธรรมดาเนี่ยนะนางถาตะไบสองคุ้มอยู่นี่มันนี่ นางถาตะไบสองไหมนางถากันไหม ไอ้แล้วว่าหย่อนเบาอีสานแล้ว
เขาจะหาว่าบินว่าได้
ผมก็สิว่าว่าเรามาซื้อไปวางสิแล้ว <laughs> เจ้าบินให้ผมเบิ่ง <laughs> แต่ว่าไอ้เราว่าจะถ่ายภาพมุมสูงเมืองที่พี่น้องทะเบิงได้นะครับภาพมุมสูงนะครับ
เอาเอากล้องขึ้นไปนำบ่ล่ะ
เอาไปพร้อมเลย
เอาไปพร้อมเลย
ผมกับท่านสบตขยับมาอย่างไรไอ้เออขยับมาอย่างไรฮะ ขยับมาอย่างไรหนึ่งครับเอาครับ หนึ่งสองสามแล้วครับมาเนี่ย ไปแล้วครับอาลานแล้ว คุณ ไปละบ้านนี้ เห็นแตะสนไว้ไว้นะ <laughs> อย่าลืมครับเซิ้งทีวีช่องหนึ่งศูนย์แปดของพี่ปูคนเบิกทาง พี่เพิ่นอยู่เบื้องหลังแต่ว่าการตัดต่อทุกอย่างนี่ สุดยอดคนนี้ต้องถึงสี่เลยครับ ไปแล้วครับคุณในหมู่บ้านละอาลาลาไปแล้วคุณ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งพี่น้องเห็นภาพมุมสูงครับ ตอนนี้เราก็จะได้ยินเสียงของพารามอเตอร์ครับโดยพี่ปูคนเบิกทางกำลังขึ้นบินอยู่ นะครับ แต่ยินเสียงเป็นเสียงมอไซค์เหรอครับแปดแปดย้อนละ <laughs> นะครับ อีกจังน้อยแล้วสิลงมานะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของบ้าน นาคา
หน้าเมืองครับ
นาเมืองนะครับนาคานาเมือง
นาคาหน้าเมือง
อ่าบ้านนาคานาเมือง ตำบลนาขาอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามนะครับ
คุณแล้วโอ้บินต่ำครับวะ
ไปแล้วคุณนะครับปู๊เห็นบ่คุณ
สนามโรงเรียน
เออ บินไปเพื่อสำรวจพื้นที่ นะครับว่า ย่ามคำย่ำแรกนี่พี่น้องบ้านเฮาอยู่จังไหนนะครับ ได้เห็นบรรยากาศน้ำกันครับพี่น้องนะครับ
เอออ้อมอยู่หันละอ้อมอยู่สวนฐานน่ะ
อืมอ้อมอ้อมเบิ้งอยู่ พี่น้องก็ถ่าเบิ้งอยู่นั่น <laughs> เปิดเปิดทางถึงหมดแล้วครับโอ้นี่มาครับ ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นครับ
เคยเห็นปะ
บ่ครับ
แต่พัดเกิด คือก็เห็นอยู่
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นครั้งแรกทีนี่
ครับ
อยากลองเบิ่งมา
บ่ครับ
เป็นหยัง
อยากลองเบิ่ง
เขียว
เสียว
อยากลองเบิ่ง
อยากลองแม่มีหลาว่าอยากลองมานะ อยากลองมานี่อีหลีได้บ่อีหลีนี่อยากลองยุ่นมา อยากเห็นภาพทั้งเทิงมา นั่นเนาะบัดนี้ พี่น้องครับน้องเขาอยากลองกันนะ
สิว่าอีหยัง
นั่นครับไปเบิ่งกันครับช่องคนเบิกทาง explorer ครับ นั่นเห็นไหมครับอ่า หรือว่าหรือว่าจะไปติดตามที่เซิ้งทีวีช่องหนึ่งศูนย์แปดได้ครับ จานดำครับจานดาวเทียมได้ว่ามันจานล่างถ้วยเด้ ว่ามันจานมันถ้วยเด้จานดาวเทียม
แต่
เคยเบิ่งเทียมวะ
เคยอยู่เคยเบิ่งโทรทัศน์
ไปเปิดเบิ่งไปเปิดเบิ่งมือแรกนี่ต้องไปเบิ่งให้ได้มือแรกที่มีเป่าแค้นเป็นลายเพิ่นว่าลายดังเดิมลายโบราณเป่าแค้น เป็นเสื่องอยู่อยู่ที่อยู่อยู่ไสก็ไอ้อยู่ อยู่อัน
ศาลากลางบ้าน
ศาลากลาง
ศาลหลักเมืองศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองเอ้ยศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองนะคะ
เพิ่นมาอยู่ดิ
อืมมาตัวว่ามาจังได
เออแม่เห็นเพิ่นมาถ่ายรูปแต่เพิ่นบ่ได้บ่ได้เอาแข่ง
เอาคุณ
ติแม่นบ่
อาลาลาดคิดว่ามาแล้วล่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ดิดดิดดิดมาแล้วเอาเอาเอาเด็กน้อยถอยเด้อบัดนี้เด็กน้อยถอยเด้อบาดนี้เด้อ เคลียร์รันเวย์เคลียร์รันเวย์ ต้อง ต้องเคลียร์รันเวย์ออกครับต้องเคลียร์รันเวย์ออกจังหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาครับ
มันจะยาก
ตับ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 มาแล้ววิ่งปิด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  โอ้
ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว
โอ้โห อันนี้คือการวนครับ บินวนขึ้นในเบื้องเนี้ย นี่
มาเนี่ยมาเนี่ย จังเสียงทองผมแหละออก
ปีด
มันไม่คือแจ็คสัน
ตอนนี้เราจะเคลียร์รันเวย์แล้วครับเปิดเปิดแล้วล่ะน่าจะลง นะครับน่าจะลง
มาแล้วนะครับทุกคนวันนี้อากาศดีเราไปเที่ยวที่ฟาร์มกัน
สังเกตครับ
อ่ากำลังจะลงแล้วครับ
ปึ๊บ
กำลังจะลงนะครับทุกคนกำลังจะลงนะคะทุกคน ลงมาแล้วค่ะลงมาแล้วโอ้ my god
ต้องวิ่งครับต้องวิ่งต้องวิ่งครับนี่ของแท้ครับ
โอ้ my god
เออ
โอ้โห สุดยอดครับ
ญาติ
โอ้ยตกใจตกใจตกใจ
เด็กหน่อยท่านนี่เด็กหน่อยท่านนี่ตื่นเต้นเป็นไง ผู้อยากขึ้นก็อยากขึ้น ผู้อยากขึ้นก็อยากขึ้นผู้ย่างก็ย่าน
โอ้ยประหยัดประหยัด
เฮ้ย
ไปพาออกไปพาออกไปพาออกไป
เด็กน้อยยากนี่วะ
ย่าน โอ้สุดยอดสุดยอด
คืนให้บ้างอีกแน่จ้า
ฮะ
อันนี้อยากคืนอันนี้อยากคืน
อ่า
เอาแล้วนะครับเอาแล้วเอาแล้ว
เออ
อืมครับ
ก็สำหอมปากหอมคอเนาะ
เออสุดยอดสุดยอดได้นี่
พ่อหอมปากหอมคอ
มันธรรมดาได้เปลี่ยนในบรรยากาศมุมสูงไงถามเนี่ย
ช่วงนี้มันฮ้อน
มันฮ้อน ขึ้นไปหันนี่
มันฮ้อนแล้วมัน
ขึ้นไปหันนี่ฮ้อนที่เย็น
ฝุ่นมันหลายมันแสบตา
โอ้ฝุ่นมันไหล
ครับฝุ่นมันหลายฝุ่นหลาย
อืม
ถ้ามีลมแน่จักหน่อยก็
แม่นครับ คือช่วงนี้ฝุ่นมันหลาย
อืม
เลยบอกบ่ค่อยอยากขึ้นขึ้นไปแล้วแสบตาโลดนะเพราะว่าบ่ได้เอาแว่นตาขึ้นไปนำ
โอ้เดี๋ยวแว่นตาขึ้นไปนำปกติพี่เราจะมีแว่นตาอันหนึ่งเป็น
ครึ่งชั่วโมงได้บ่ครับเนี่ย
บ่บ่ฮ้อนครับประมาณ
บ่ถึงนี่เนาะ
สิบ สิบห้านาที
เมื่อกี้สิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีสามสี่หมู่บ้านจังซี่นะ
อืม
บ้านพูบ้านพู
อย่างเดียวนี่ อันนี้ก็ย่านวันนี้มาเบิ่งเย่เย่เย่
โอ้ ตอนลงนี่ก็เสียวอยู่ดิเสียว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 
ฮะ
ตอนลง
เฮาเฮามีจังหวะตัวความเร็วต้องได้
มี จังหวะความเร็วตรงไหน
มีจังหวะ
ครับ
ความเร็วความเร็วจังหวะเบรกจังหวะหยังสิได้
อืม
จังหวะเบรก
โอ้ยมันแม่
ไหวมันต้องฝึกตัว
ฝึกว่ามัน อันนี้ฝึกด่วนมั้งเนี่ยไอ้ถามก่อนถามก่อนนะซื้อ
อันนี้บ่ครับผมบ่
แม่นครับ
กว่าสิบินได้กว่าสินั่นได้ก็
ว่าสิ
ใช้เวลาปีกว่าครับ
แม่น
ปีกว่าเรียนรู้กับมัน กว่าเขาสิอนุอนุญาตให้บินน่ะนะ
อนุญาตให้บินน่ะทีครับ
ตอนแรกก็ขึ้นน้ำคู่แน่อหย่างแน่สินะ
ครับครับครับ
ครับ นะนะครับต่อไปคือการเก็บไปหน่อย ต่อไปการเก็บแบบนี้ครับ
เว้ยถ้าว่ามือบุญ
เป็นมา
มือบุญถ้าเฮามีที่พักที่หยังให้นักบินนะผมเอิ้นมาได้อยู่
โอ้ ห่วยเดี๋ยวสิถามสปอนเซอร์ก่อน
เออเอาเอา
หาหมองพักไว้เอาเจ้าห้อง
หาหม่องพัก ชวนผมชวนได้อยู่ชวนชวนนักบินชวนหยังมาบินบ่
เป็นนักบินมานำ
แม่นครับ
โอ
จักสามตัว้ดิ
ได้สามโตสี่โตนี่
ได้ว่าท่านว่า
พวกนักบินที่เขาอยาก
จะ
มาบินมาเล่นนำอะนะ
ขึ้นบินนี่ครับ อืมมีชมรมนี่ครับ
สนาม
มันธรรมดามีชมรมพร้อมนี่
คือตะกี้ผมมีชมรมอยู่
ครับ
ตะกี้ผมผมมักอยู่ชมรมช่วงหลังเนี่ยผมบ่ค่อยเข้าชมรม
บ่ค่อยเข้าเลย
ครับ มันหลายปากหลายความตัวชมรม
ไปเบิ้งได้ด้วยครับนี่
ซึ่ง
บรรยากาศนี่ครับ เซิ้งทีวีช่องหนึ่งศูนย์แปดครับ
จานดำ
พีอาจารย์ดำครับ
พี เอสไอ นั่นแหละ
ไปเบิ้งได้พี่น้องครับไปเบิ้งได้ครับ
อย่าเบิ่งคนเบิกทางไหนเบิ่งในช่องนั่นแหละ
อ่า อย่าเบิ้งคนเบิกทางเบิ้งช่องนั้น YouTube ก็เฮ็ดไปพร้อม
ครับ
ทีวีก็เฮ็ดไปพร้อม
ครับ
มื้อนี้ใครอยากออกทีวี
ไปเบิ่ง
ใครอยากออกทีวีมื้อนี้ไปเบิ้งมื้อแรงครับไปเบิ้งมื้อแรงเดี๋ยวออกทีวีเลย
ทีวีทอง
เออช่องหนึ่งศูนย์แปดครับ
มือแรง
มื้อแรง
หมอแค้นสวน
เออหมอแค้นสวนไอ้ละว่า
หมอแคนสวนเอลซิ่งสิมาโชว์
ควร สิมาโชว์สเต็ปเอวโชว์ใกล้เป่าแค้น
สิมาโชว์ ไล่ปอแค้นที่เจ้าบ่เคยได้ยิน
อืม นาน โอ้นี่คือนี่คือการเก็บมาไว้
ผ่านนี่ก็สิหนักอยู่ได้เนาะ
อ่าพานี่
เป็นผ้าร่ม
ถ้าสั่งแล้วก็อยู่ประมาณจัก
จากกิโลครับพี่
สามโลคือสี่โลครับสี่กิโล
สี่โลมา โอ้
มันได้มันได้แห้งตัวนี้ตัวครับ มันได้แห้งตัวนี้
แห้งเครื่อง
ดันขึ้นนะ
อืม
คนบ่เคยก็สิตกใจเนาะ
ฝึกฝึกแน่ครับฝึกบ่ตกใจดอก
อันน้องเสียเสียฟ้าแม่ผู้หญิงไหมผมว่าอยากขึ้นไปเบิ่งเด้ประเทศไทยเป็นยังไงเพิ่นว่า
ไหน
นั่นแหม่หลานแหม่หลานน้อยผู้หญิงแหม่
เดี๋ยวสิพาขึ้นเดี๋ยวสิพาขึ้น
หลานผมหลานเราผมนี่แหละปูสองคน
เอ้ ย อีหล่าเตรียมตัวดีได้อฟิตร่างกายเด้อ วันที่สามสิบตัวมาฟิตร่างกายเด้อ
เดี๋ยวสิเอา
มุ้ยบ่กล้าขึ้นแล้วมัน
จังสี่นี่สบายว่ะ
<laughs> มีรันเวย์สิมาครับ
นี่ละสนามนี่ละ
<laughs> สนามเล่นมาพี่
มีมีอีกเด็กหน่อยขึ้นน้ำก็ได้แม่นบ่นี่
ได้ครับ
อ๋อ
อืม
เด็กหน่อยขึ้นน้ำก็ได้
ได้ไงขึ้นนั่นก็ได้
เรียนซอยกันไม่ตอนขึ้นมานี่พี่
ฮะ
เรียนซอยกันมั้งมันนี่ตอนขึ้นน่ะ
บ่ต้องเรียนก็ได้ตั้งแป๊บเดียวมันมีแบบ
เรียน
เป็นรถเป็นล้อนะ
โอ้เป็นรถล้อเรียนเรียนมาเล่นบ่
แม่นเรียนไปเลย
นั่นนะครับ
จังสี่บ่ได้ยาน
ไปครับเก็บไปนี่ ไป